บวชสตินะครับบวชสติอยู่เสมอ เหมือนดูทางอยู่เสมอนะครับเราขับรถก็ดูทางดูถนนดูคนดูไฟจราจร การที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยเราเกิดขึ้นมาเพื่อบวชนะครับบวชสตินะครับเพราะว่าถ้าเกิดขึ้นมาแล้วสติ วิปลาสสติแตกสติเสียสติไม่ดีสติหลอนนี่ก็ เกิดโทษนะครับเกิดโทษ เกิดการพยาบาทเบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นนะครับทำร้ายทำลายล้างผลาญตัวเองและผู้อื่นเพราะว่าสติ วิปลาสเห็นเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตน เป็นความงามความเที่ยง นะครับก็ไปกำหนัดไปขัดเคืองไปลุ่มหลงมัวเมาไปเพลินพอใจอยากใคร่ ก็ไปเกิดนิวรณ์เกิดทุจริตเกิดอวิชชาตัณหามานะทิฏฐิอุปทาน ซึ่งก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ทั้งหมด ฉะนั้นการที่เรา บวชสตินะบวชสติ ก็จะทำให้เราสำรวมในปฏิจจสมุปบาทในอนิจจังทุกขังอนัตตา ในอสุภะ นะประมาท ไม่ได้นะครับเพราะว่าเมื่อเราบวชสติแล้วเราจะสำรวมกายวาจาใจ สำรวมการแสดงออกความคิดคำพูดการทำความเห็นความคิด ความเพียรความลึกความตั้งใจการเลี้ยงชีพ ในมรรคต่างๆฉะนั้นให้เราบวช นะครับบวชสติ นะครับเมื่อบวชสติได้กายก็จะสักว่ากาย เวทนาสักว่าเวทนาจิตก็สักว่าจิตธรรมก็สักว่าธรรมไม่หลงกายว่าเป็นเราของเราหรือตัวตนของเรา เห็นกายเกิดดับเห็นเวทนาเกิดดับเห็นจิตเกิดดับเห็นธรรมเกิดดับ เวทนาก็สักว่าเวทนาไม่เที่ยงเป็นทุกข์อนัตตา ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวของเราเพราะเมื่อเราบวชสติแล้วจะเป็นเช่นนั้น เห็นจิตก็สักว่าจิตเกิดดับเปลี่ยนแปลงไม่เที่ยงเป็นทุกข์อนัตตาไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวของเรานะครับ บวชสติแล้วก็เห็นธรรมเป็นสักว่าธรรมนะธรรมในธรรมก็สักว่าธรรม ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวของเราธรรมไม่เที่ยงเป็นทุกข์อนัตตา การบวชสตินี้ทำให้เราไม่หลงกายเวทนาจิตธรรมนะครับไม่หลงธาตุไม่หลงขันธ์ไม่หลงอายตนะ เห็นธาตุขันธ์ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเราเบื่อหน่ายคลายกำหนัดหลุดพ้นเป็นอิสระ สติก็เป็นอิสระไม่เสียสติ สติไม่แตกสติไม่ หวั่นไหวนะครับสติไม่วิปลาส ฉะนั้นให้เราบวชสติอยู่เสมอเมื่อเราบวชสติอยู่เสมอเนี่ย ธาตุขันธ์อายตนะนะครับก็ไม่ทำให้เสียสติ หรือว่าโลกธรรมอบายมุข ต่างๆลาภยศสรรเสริญสุขสิ่งที่เกิดขึ้น การที่เรา บวชสติเนี่ยทำให้เรานั้น สำรวมได้สงบได้สงบสติได้ แล้วก็สติเย็นสตินิ่งสติเฉยได้สติอุเบกขาได้ สติสงบได้สติบริสุทธิ์ได้สติหลุดพ้นได้ ฉะนั้นการบวชสติจึงจำเป็นมากนะครับสติเป็นศีลสติเป็นสมาธิสติเป็นปัญญาเป็น ศรัทธาเป็นความเพียร สติเป็นวิชาวิมุตติวิโมกข์สุญญตานิพพาน ฉะนั้นการบวชสติจึงสำคัญมากนะครับไม่อย่างนั้นสติมันวุ่นวาย ไปการ อยู่ที่นั่นที่นี่คนนั้นคนนี้สิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่จบไม่สิ้นภพภูมิภพชาติกับอยู่กับความคิดความเห็นความยึดความอยากอวิชชาตัณหามานะทิฏฐิกิเลสอุปกิเลสสังโยชน์เมถุนสังโยชน์ ซึ่งสติอยู่ไม่เป็นที่เป็นทางไม่ถูกกาลเทศะก็เบียดเบียนถึงผู้อื่นด้วยนโยบาย ด้วยข้อวัดปฏิบัติด้วยกฎกติกามารยาทด้วยสมมุติด้วยธรรมวินัย ด้วยโลกธรรม ฉะนั้นการมีสติที่สมบูรณ์ก็คือการที่สติบวช สติบวชและสมบูรณ์หายห่วง นะครับมีสติคุ้มครองรักษาตัวเองได้ ไปไหนมาไหนทำอะไรขับรถขับเรือไปเหนือล่องใต้ ไปเรียนไปสอนไปทำงาน นะครับก็คือการไปบวชไปบวชเพื่อที่จะให้รักษาตัวเองได้มีความรู้มีสติที่บริสุทธิ์สติที่สงบสติที่สำรวมสติที่เป็นอิสระสติที่มีกำลังรักษาตัวเองสติที่มีปัญญา นะครับฉะนั้นการบวชสติจึงจำเป็นมากนะครับ บวชสติได้ทุกเพศทุกวัยทุกที่ทุกคนทุกแห่งทุกเวลา บ้านวัดวังเมือง ได้หมดนะครับทุกที่ที่เรียนที่ทำงานที่ไปเราไปที่ไหนอยู่ที่ไหนก็ให้บวชสติ เมื่อบวชสติแล้วสติมีความ รู้มีสติปัญญาแล้วก็จะสะอาดสว่างสงบและบริสุทธิ์และเป็นอิสระ ไม่ทุกข์ ไม่กังวล นะครับไม่มีกิเลสไม่มีกรรมวิบากมาครอบงำ ดึงดันผลักดันโน้มน้าวไปในทางอายนะ ฉะนั้นการที่เรามีสติจึงปลอดภัย ปลอดโปร่งจากสังขารทั้งหลาย จากธรรมทั้งหลายทางโลกธรรม ธรรมชาติเพศภัยต่างๆฉะนั้นให้เรามีสติโดยการบวชสตินะครับเมื่อบวชสติแล้วเราก็จะสำรวมง่ายสงบง่าย นะครับมีความสุขได้ง่ายสะดวกสบายนะครับมีความอิสระคล่องตัวไปไหนมาไหนทำอะไรก็ด้วยสติคุ้มครองรักษาปกป้องเป็นบริการคอยดูแลให้ความอุ่นใจอุ่นกายนะครับ ฉะนั้น ให้เราบวชสตินะครับจะถามจะตอบจะนิ่งจะเฉยจะกู้จะเหยียดจะเคลื่อนไหวจะอุจจาระปัสสาวะจะไปจะมาจะดื่มจะกินจะใช้อุปโภคบริโภคแสวงหาอะไรก็บวชสติไว้ก่อน เมื่อบวชสติแล้วทุกอย่างมันลงตัวทุกอย่างมันสมดุลทุกอย่างมันเหมาะมันควรถูกกาลเทศะบุคคลชุมชนที่อยู่ถูกที่ถูกเวลา นะครับ มันก็จะปลอดภัย มั่นคง มาอบอุ่น มีความสุขสงบเย็น นะครับมีความว่างโล่งโปร่งเบาสบาย ก็อาศัยการบวชสตินี่แหละนะครับเพราะว่าถ้าไม่บวชสติแล้วต้องให้คนอื่นคอยรักษา เป็นหมอเป็นคนไข้ นะครับแต่ถ้าเราบวชสติแล้วเรารักษาตัวเองได้ดูแลตัวเองได้ไม่ต้องมีใครมาคุ้มครองรักษา เพราะว่าเรามีสติที่ดีสติที่สมบูรณ์สติที่สะอาดสติที่บริสุทธิ์สติที่ตั้งมั่นสติที่อุเบกขาสติที่ ว่างโล่งโปร่งเบาสบายสติที่เย็น นะครับฉะนั้นให้สติบวชสติให้สติอยู่กับตัว นะครับไม่ต้องไปอยู่กับวัตถุสิ่งของเงินทองข้าวของคนสัตว์วัตถุสถานที่เรื่องราวต่างๆซึ่งมันไม่แน่ สู้อยู่กับตัวเองไม่ได้มันรักษาตัวเองได้แน่นอนนะรอดปลอดภัยแน่นอน บวชสติแล้วได้บุญได้วาสนาได้บารมีนะครับมีบุญวาสนาบารมีเป็นเนื้อนาบุญนะครับไม่เป็นเนื้อนาบาป ฉะนั้นบวชสติไว้ก่อนนะบวชสติไว้ก่อนจะเป็นไปเพื่อทานศีลภาวนา เมื่อบวชสติแล้วมันอิ่มนะอิ่มกายอิ่มใจสุขกายสุขใจสบายกายสบายใจมีกายใจที่ตั้งมั่น คล่องแคล่วควรแก่การงานอ่อนโยนอ่อนหวานอ่อนน้อม นะครับรู้ ประมาณ ในทุกสิ่งทุกอย่างปัจจัยสี่ปัจจัยห้า รู้ประมาณในการบริโภคอุปโภค ฉะนั้นให้เราบวชสตินะครับเมื่อบวชสติอยู่ที่บ้านที่ทำงาน ตามตลาด วัดวังตามที่เราไปกินไปเที่ยวไปอยู่ไปใช้ชีวิต นะครับให้เราบวชสติไว้นะครับเมื่อบวชสติแล้วมันละเว้น บาปอกุศลทั้งหลายนิวรณ์ต่างๆทุจริตทั้งหลาย ครับมันเป็นไปเพื่อกุศล นะ ทำดีคิดดีพูดดีทำดีถูกกาลเทศะบุคคลที่ก็คือ คิดพูดทำด้วยการให้ทานรักษาศีลภาวนา นะครับมันก็จะถูกบุคคลถูกสถานที่ถูกกาลเทศะ นะครับหรือว่าเมื่อบวชสติแล้วจิตใจผ่องใส นะไม่มีกิเลสเศร้าหมอง ไม่หวั่นไหวไม่สะดุ้งไม่สะทกสะท้านกับโลกธรรมเกิดโลกธรรมขึ้นมาก็วางเฉยได้หยุดได้เย็นได้นิ่งได้ปล่อยวางได้ ไม่กังวลไม่ยึดถือไม่ห่วง ให้บวชสตินะครับบวชสติอยู่สม่ำเสมอนะครับโดยอานาปานสติบวชด้วยอานาปานสติมีสติรู้ลมหายใจ เราจะได้สติมีสติบวชชำระสติให้สติบริสุทธิ์สติสะอาดสติงดงามสติเบ่งบานนะครับมีสติเต็มรอบ นะครับขาวรอบ ฉะนั้น ใช้อานาปานสติคือสติระลึกถึงลมหายใจเข้าออกเป็นระยะระยะ ทำให้เราช่วยการเบรกการพักผ่อนนะครับการทำงานการเรียนการใช้ชีวิตพอเหมาะพอดีไม่ตึงเกินไปไม่เคร่งครัดเคร่งเครียดกับการใช้ชีวิตไม่เบื่อหน่ายเกียจคร้านไม่หงุดหงิดรำคาญฟุ้งซ่านไม่เหงา ฉะนั้น ให้เราหายใจเข้าหายใจออกด้วยสติที่บวชนะบวชสติบวชลมหายใจ เมื่อเราบวชแล้วมันก็หมดห่วง นะหมดกังวลกับตัวเราเองและผู้อื่นไม่ต้องเป็นภาระซึ่งกันและกันไม่เป็นปัญหากันซึ่งกันและกันไม่มีเรื่อง ทุกอย่างสงบทุกอย่างเป็นความสุขทุกอย่างเป็นความอิสระทุกอย่างเป็นความผ่อนคลาย นะครับเป็นความสำเร็จสมหวังสมปรารถนานั่นแหละเป็นโชคเป็นลาภเป็นวาสนาบารมีของทุกเพศทุกวัย ฉะนั้นให้เราบวชสติ อยู่เสมอโดยการหายใจเข้าออกระลึกถึงลมหายใจเข้าออกเป็นระยะระยะโดยการทำอานาปานสติ อย่างนี้นะครับ ก็เป็นการบวชสติแล้วเมื่อบวชสติแล้วก็โล่งโปร่งไม่อึดอัดไม่รำคาญไม่คับที่ไม่คับใจไม่ขัดข้องตัวอย่างลุล่วงตลอดฉับพลันโล่งโล่งจ้าตลอดเบาสบายผ่อนคลาย ยิ้มแย้มแจ่มใสร่าเริงเบิกบานมีความสุขอยู่ที่ไหน ก็ไม่เป็นอะไรสบายสบายขี้ไก่ผ่อนคลายนะครับ ฉะนั้นให้เราบวชสติ นะบวชสติ ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับก็จะเป็นพระสติ เมื่อเรามีพระสติพระปัญญาพระศรัทธานะครับเราก็จะเป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในตัวเองเป็นผู้รู้ตื่นและเบิกบานเป็นผู้ไกลจากกิเลสจากเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายทั้งปวงนะครับ